ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาแต่งสกิน แต่งรูปอะไรไม่รู้ ซื้อตัวซื้อของ นี่เราแต่งเป็นคนดี ทรงผมหล่อแล้ว มีหน้าสร้าง สีแจ่มๆหน่อย หน้าบึ้งตึง ใส่หูฟังทุกครั้งมีหนวดแห่ สกายไม่เอา เราเป็นคนดีใส่แว่น
เด็กเนิร์ดเราใส่แว่น
เด็กเนิร์ดครับ เด็กเนิร์ดอ๋อ ยังหล่อ
เออเนี่ยเนี่ยเท่แล้ว
ไม่ใช่ชุดนักเรียน
เอาชุดมัธยมมปลายเลยแล้วกลับไปก่อน
นี่
เออนี่แหละนี่แหละเออนี่แหละเท่แล้ว
ใส่หมวก
หมวกฟางดิ
นี่จบปริญญา โนบิตะ อังอังอัง
เอ็นซาตาดาจูกิ
โดราเอมอน
นี่แหละนี่แหละ
หล่อแล้ว
เออเป็นรูป สวัสดี
99คะแนน ไอเด็ก
จะหั่น
ไปเผาบ้างไอเด็ก นี่เด็กดีเด็กดี
กินแฮมเบอร์เกอร์กำลังเคี้ยวอยู่เนี่ย
อ๋อก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ